อันยาดามาเด้ออันนี้ให้กินเที่ยเดียวอีหลีแล้วกันเมื่อกี้ซอกแล้วแล้วไม่ให้กินแล้วให้มันกินรสนมแทน ห้ามกินหมามันกินไม่ได้เข้าใจไหม แต่หนูเป็นลูกสาวพ่อหนูกินได้เลยอะก็ใส่ก็กินอะก็ใส่ก็กิน
หางแดง
มันกินไม่ได้
มันก็ซื้อมาฝากหมาไปขนม ไปฝากงูลูก
มันกินไม่ได้ลูก
หมามันบอกว่า
กูจะไปรีกินร่างไหนบุบันนี่นะ มันกินไม่ได้มันเป็นช็อกโกแลต มันเป็นช็อกโกแลตอะลูกมันกินไม่ได้มันเป็นช็อกโกแลตกูก็กินก็ได้อ๋อ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วลูกมันเป็นช็อกโกแลตมันเป็นขนมปังคนหนูกินข้าวไปแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ยตายมันนางแล้วนะ มันกินไม่ได้มันเป็นช็อกโกแลตนี่พ่อกินนะอะดมดมให้กินพอ <laughs> นะ มันกินไม่ได้ทุกตัวเลยมันเป็นช็อกโกแลต ดูนะจำไว้นะว่า ดูนะว่า สุนัขอะเขาห้ามกินช็อกโกแลตใช่ไหมลูกใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นขนมปังรสช็อกโกแลตไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่มันเป็นขนมปังรสช็อกโกแลตซึ่งหมากินไม่ได้หนูก็กินไม่ได้นะไม่งั้นไม่งั้นห้ามกินห้ามกินเอาไปเก็บเอาไปเก็บ โอ๊ยแต่ยังว่ามันกินบ่ได้ มันกินบ่ได้ เพราะว่าเขาว่าให้หมากิน มันกินบ่ได้ นี่กินอยู่ตรงนี้แหละมันที่นี่ ไปมันกินบ่ได้จังไหน มันกินบ่ได้จังไหน กูบ่ให้กินกูบ่ให้กินแต่เรียกว่าหมามันกินช็อกโกแลตบ่ได้มึงสิมาขอกินหยัง มันกินบ่ได้ เข้าใจบ่ว่ามันกินบ่ได้ หมามันกินช็อกโกแลตบ่ได้สู้กินเข่าไปแล้วแหมรสนมรสนมยายใจกินไปแล้วแหม ยายให้กินรสนมไปแล้วอ่ะ เอ้า ยายให้กินรสนมไปแล้วไม่ใช่หรอนี่ยังเหรอพ่อรู้ว่าพ่อเคยแย่งหมาไก่กินน่ะหมาไก่กินไม่ใช่พ่อรู้ว่าพ่อเคยแย่งกินไก่หมา ขนมปังคนได้เนี่ย เอาไปเก็บแล้วไม่มีใครกินเหนียวก็ไม่กินละเหนียวก็ไม่กินละลงไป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 ข้าวเหนียวก็ไม่กินข้าวเหนียวก็ไม่กินข้าวสากก็ไม่กินลูก ข้าวสากก็ไม่กินมันเป็นช็อกโกแลตหนูกินไม่ได้นะพ่อกลัวหนูตายไงถ้ากินช็อกโกแลตแล้วหนูตายไปทำไงหนูตายไปหนูก็ตายเลยนะหนูก็เป็นหมาผีนะหนูก็จะเห่าหอนไม่ได้นะลูกนะอุ้ย บักฮานี่มึงคิดว่ามึงเป็นสไปเดอร์แมนบ่
เนี่ยเดี๋ยวเอ็นตะกอนนี่ป้า
อุ้ยยายใจดีจังขอบคุณยายวันก่อนขอบคุณยายวันขอบคุณยายวัน
แล้วก็เดี๋ยวให้มันไปซื้อมาให้หมากินด้วย
ขอบคุณยายวันก่อนขอบคุณยายวัน
ฮัลโหล
อะไรอะไรอะไร
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นไป
อันนี้รสนมกินได้ขนมปังรสนมกินได้ลูกขนมปังรสนมกินได้ให้กินแค่ก้อนเดียวเท่านั้นเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าอุ้ยอีอ้วนพ่ออีอ้วน
มันก็แจกกันน่ารักจังเลยลูกเอ้ย
เออ อันนี้ขนมปังรสนมหมากินได้นะแต่ว่าให้โดนๆกินเทียดอกหอมมากเลยเนี่ย หอมไหมหอมไหมหอมอ่ะหอม เดี๋ยวซิมก่อนเด้อซิมก่อนซิมก่อน อร่อยอยู่นะ เอ้ย อ่ะแบ่งกันนะแบ่งกันนะแบ่งกันเอาไปเอาไปเอาไปไปอ่ะน้องข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวยให้ข้าวสวยก่อนให้ข้าวสวย อีสวยมึงนี่งูอีสากินเบิร์แล้ว อันยาดามาเด้ออันนี้ให้กินเที่ยเดียวอีหลีแล้วกันเมื่อกี้ซอกแล้วแล้วไม่ให้กินแล้วให้มันกินรสนมแทน ห้ามกินหมามันกินไม่ได้เข้าใจไหม แต่หนูเป็นลูกสาวพ่อหนูกินได้เลยอะข้าวสวยก็กินอะข้าวสวยก็กิน โอ้ยใครที่มันอย่างอะข้าวเหนียวใครกินข้าวเหนียวใครกินอะข้าวเจ้าใครกินข้าวเจ้ากินอะข้าวเจ้าใครกินข้าวเจ้ากินกินอะกิน กินอันยำอร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยแล้วทำตัวดีๆนะไปแล้ว